เราอาจจะเสียเองค่อนข้างเยอะค่ะในเซตแรกหนูก็คิดว่าเราต้องเอาไปปรับข้อนี้ค่ะใช่
มองว่าคู่แข่งเป็นไงครับโบวันนี้ครับ
จริงๆเขาค่อนข้างเล่นได้ดีนะคะแล้วเขาก็ไม่ต้องเหมือนแบบไม่มีอะไรจะเสียค่ะเหมือนเขาไม่ได้กดดันตัวเองแต่เหมือนความกดดันมันมาอยู่ที่ทีมเรามากกว่าเพราะฉะนั้นเราก็ ต้องเล่นให้เหมือนเซต2เซต3เซต4ที่เราแบบก็ฟรีๆค่ะ
แรก
อ๋อก็วันนี้ก็ดีใจค่ะที่ได้ลงเล่นค่ะ ก็อาจจะแบบมีแบบเสียบ้างค่ะ ก็พยายามทำให้ดีค่ะ
พี่ให้กำลังใจยังไงบ้างครับในเซตที่2เซตที่3เซตที่4ครับ
ก็พี่เขาก็พยายามสอนว่าแบบต้องทำแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอก ดีค่ะ ก็พยายามไปแก้ไขในสนาม
มีหลายจังหวะครับที่โค้ชออสเดินมาแนะนำอะไร เขาพูดว่าไงบ้างมันทำให้เรากลับมาได้
ก็พยายามบอกว่าให้บล็อกให้ตรงบอลอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามแบบเสิร์ฟ แบบเสิร์ฟให้ แบบอะไรนะพี่
เอาโบ บอกอะไรน้องบ้างนะวันนี้
ก็ หนูทั้งสองคนก็แบบว่าเพิ่งได้เล่นแบบว่า6ตัวแรกนะคะซึ่งมันค่อนข้างกดดันเพราะว่า มันเป็นเกมที่แบบ เขาให้โอกาสเรามาแล้วค่ะหนูสองคนอาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่ก็จะพยายามนำข้อผิดพลาดแล้วก็ข้อแก้ไขไปปรับปรุงตัวเองแล้วก็กลับมาพัฒนาแล้วก็ช่วยเหลือพี่เขาในแมตช์ต่อๆไปค่ะส่วนน้องก็ ดีค่ะน้องเล่นดีแต่ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็เดี๋ยวกลับไปซ้อมกันใหม่เนาะ
วันนี้ครับให้เรา
วันนี้อาจจะให้ประมาณ 6-7 ค่ะก็ยังมีเสียเองบ้างแบบไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ค่ะแต่ก็พยายามดึงสติตัวเองกลับมาอยู่ค่ะ
ให้เกียรติตัวเองครับเกียรติตัวเอง
ให้5แล้วกันค่ะ
โอ้น้อยไป
เพราะว่าบล็อกไม่ได้เลย
ก็เกมวันพรุ่งนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์เราเยอะๆเหมือนเดิมค่ะเพราะว่ากองเชียร์ก็มีส่วนสำคัญทำให้เราฮึดสู้ค่ะก็อยากให้ ส่งกำลังใจมาเชียร์เราเยอะๆนะคะก็จะทำผลงานให้เต็มที่ค่ะแล้วก็ ทำให้เล่นให้ดีกว่านี้ค่ะ